สวัสดีครับผมวันนี้ ผมจะพามาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยน แผ่นคลัตช์นะครับ ยามาฮ่าเฟรชนะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ รุ่น จะว่าไปนะครับก็ ดึกดำบรรพ์นะครับ รถรุ่นนี้ตำนาน วิธีการเปลี่ยนนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับถอดออกมาปุ๊บ ถอดฝาครอบออกมานะครับ มันก็จะหลุดอันนี้มาด้วย นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ บางคนนะครับก็ หลุดมาปุ๊บก็ ใส่ไม่ถูกนะครับ ก็ เพิ่งหัดทำเนาะ เขาใส่ยังไงนี่ หมุนไปหมุนมา หาที่ใส่ไม่เจอนะครับ ง่ายๆนะครับผมจะบอกวิธีใส่ ก่อนอื่นเราต้องใส่นี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดฝานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบแผ่นคลัตช์ก่อนนะครับ แผ่นของ ยามาฮ่าตัวนี้นะครับ ยามาฮ่าเฟรชหรือยามาฮ่า X1 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แผ่นคลัตช์ จะมี 5 แผ่นนะครับ นี่ครับ ของสปาร์กก็ 5 แผ่นนะครับผม ของยามาฮ่านะครับ ยกเว้นเวฟจะเป็น 4 แผ่นนะครับ นี่ครับ 5 แผ่น วิธีประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก วิธีประกอบนะครับ ไอ้รุ่นนี้นะครับจะไม่ต้องถอดออกมานะครับ ถอดแค่ สปริงตัวนี้ก็หลุดออกมานะครับ ไม่ต้องถอดตัวนี้เหมือนเวฟนะครับ แผ่นแรกนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ ครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ นี่ครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสา นี่ครับเสา3เสานะครับ เห็นไหม อันนี้จะไม่มีนะครับ เสาตัวนี้นะครับ ก็จะมีสปริง นี่ครับ สปริงเล็กๆ ใส่ไปนะครับ สปริงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไปครับ ใส่ช่องไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลย ให้มันตรงก็เข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ตามปกติครับผม แล้วก็ใส่นี่ครับ ใส่นะครับเห็นช่องว่างไหมครับ ตรงนี้คือตรงที่สปริงนะครับเนี่ยเห็นไหม ว่างก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่แผ่นคลัตช์ไปอีกครับ ประกอบไปเลย นี่ครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับเป็นแผ่นเหล็กตัวสุดท้ายนะครับ แผ่นเหล็กตัวสุดท้าย ใส่ปิดสปริงนะครับผม ไม่ได้ใส่อย่างนี้นะครับนี่ตัวสปริงนะครับเห็นไหมครับ ใส่ให้ตัวนี้มันปิดนะครับอันไหนก็ได้ หรือเอาง่ายๆนะครับ มันจะเป็นรูแบบนี้อยู่ทุกอันนะครับ แผ่นเหล็กจะเป็นรูเหมือนกันเอารูนี้ใส่ตรงสปริงก็ได้ครับมันง่าย นี่ครับ นี่ครับปิดสปริงไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุด ครับ แล้วก็เป็นแผ่นคลัตช์อีกแผ่นหนึ่งครับ นี่ใส่ไป นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ แล้วใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ก็ต้องใส่ให้มันลงล็อกนะครับมันจะเป็น นี่ครับเป็นเดือย หมุนหาให้มันตรงนะครับ มันไม่ลงก็อีกนะครับหมุนไปเรื่อยๆ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงมันจะไม่ชิดนะครับนี่เห็นไหม เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่สปริงได้เลยครับ นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ
ไปลูกทีหลังทีไปทีมา ทีไป ชอบในบ้าน ไม่รู้จะไปไหนหรอ
ถ้ามันหมุนตามอย่างนี้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เอาผ้า นี่ครับ เอาผ้าใส่ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน นี่ครับ มันจะล็อกให้เราพอดีนะครับ แล้วก็ขันไปเลยครับ ชิบหายแล้ว ลืมครับ นี่ ลืมใส่ตัวนี้นะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ลืมใส่ แกะใหม่
สบายแล้ว เมื่อวานเราลืมดูเวลา ดูเวลาแล้วยังไม่รู้อีกนะว่าบ่าย 3จะรับที่ว่าบ่าย 3:30จะรับเนี่ย รับจนลืมสนิท
ลืมใส่ไปได้ไงเนี่ย
เมื่อวานไป 2:40 49 ตอนแรกเขายังไม่ได้ก่อนหรอกรอ เพราะว่าเขาต้องจ่าย ไอเด็กเล็กๆออกก่อนนี่ ของมันเด็กโตก็ออกทีหลังเขา
นี่ครับ เสียบไปเลยนะครับเสียบในรูอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เสียบไปในรูนะครับแล้วก็ปิดอันนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วขันปกติครับ ขันได้ครับไม่มีเหลือแล้วครับผม เรียบร้อยครับ สำคัญคือต้องใส่ตัวนี้ให้ถูกนะครับ ถ้าไม่ถูกมันไม่ลงล็อกแล้วมันจะ ใช้ไม่ได้นะครับ คลัตช์จะหลวมอันนี้ เห็นไหมครับมันจะแน่นอย่างนี้ เอาผ้าออกนะครับ ถ้าสมมุติเราถอดอันนี้นะครับ เราต้องดูนะครับว่าตัวนี้ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ไม่ได้ดูยังไงนะครับนี่ผมจะบอก อันนี้ก็หลวมนะครับนี่ คือลูกค้าเขางบน้อยนะครับทำแบบประหยัดงบ ถ้ารวมอย่างนี้ผมแนะนำไปเลยนะครับนี่ แนะนำไปอัดบูทใหม่นะครับ ไม่กี่บาทแล้วครับ วิธีดูนะครับนี่ หมุนถอยเราหมุนนี่ไปข้างหน้านะครับอันนี้จะหมุนถอยหลัง เห็นไหมครับหมุนได้ เห็นไหมครับ แล้วถ้าหมุนถอยหลัง ไม่ไปนะครับ คือมันจะไปทั้งลูกนะครับ ลูกสูบจะไปด้วย ถ้าเราหมุนถอยหลังแบบนี้ลูกสูบมาด้วยคือแกนตัวนี้หมุนนะครับ ถ้าหมุนถอยหลังแล้วแกนนี้หมุนคือใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้หมุนถอยหลังแล้วอันนี้หมุนด้วยนะครับคือใช้ไม่ได้ ต้องแกะใหม่อันนี้ปกตินะครับผม มาประกอบนี้ดีกว่า นี่ครับ วิธีใส่นะครับ นี่ครับ เดือยนี้นะครับ เดือยนี้นะครับมันจะมีช่องของมันนะครับใส่ไปเลย เห็นไหมครับจะตรงของมันเลยครับ แล้ว เราก็หมุนสปริงมารอบหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ไปในรูนะครับผม ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ครับผม แล้วเราก็มาปิดฝากันครับ ก่อนจะใส่ต้องใส่น้ำมันเครื่อง หล่อลื่นสักหน่อยนะครับ ใส่นี้ด้วย นี่ครับ ใส่น้ำมันเครื่องสักนิดนึงให้มันลื่นๆนะครับ แล้วก็ประกอบไปเลย นี่ครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ประกอบแผ่นคลัชก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม